สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft Cafe Simulator กันนะคะ ก็ map นี้เราก็จะต้องเป็นเชฟมือสมัครเล่นมาทำงานทำขนมหวานขายเสิร์ฟให้กับลูกค้าให้ทันเวลากันเนาะ ก็โอเคค่ะ ร้านขนมหวานสุดป่วนของเราเนี่ยจะเป็นยังไงถ้างั้นเราไปทำขนมด้วยกันเลยจ้า
อุ้ยหิวจังเลย
เฮ้ยเดี๋ยวของซื้อของขายกินไม่ได้
อะกินไม่ได้เหรอ
<laughs> แล้วก็ตอนนี้นะคะเราเข้ามาอยู่ใน map กันแล้วล่ะ ซึ่งเรานะคะก็ได้ลองเข้ามาเล่นสักพักแล้วนะคะ เราก็ up level ได้สูงๆกันแล้วเนาะ
ใช่แล้วเราก็ up level ถึงขั้นสูงสุดแล้วนะ ตอนนี้เราปลดล็อกทุกเมนูอาหารแล้วสุดยอด
และนี่ก็คือเหล่าเมนูอาหารทั้งหมดค่ะ ที่เราจะต้องทำในวันนี้กันเนาะ
แล้วก็นี่เลยมีโหมด normal กับโหมด easy ด้วยนะ ถ้าเราเลือกโหมด easy อ่ะลูกค้าเขาก็จะไม่หนีไปจากร้านเราแต่มันไม่มันนะไม่เร้าใจต้องเล่น normal
เฮ้ยถูกต้องแล้วป้าพี่เคนพร้อมยัง
เดี๋ยวแล้วนี่ใครเนี่ยใส่แว่นหนาเต๋อใช่
เขาคือผู้จัดการไงที่จะมาจ่ายเงินค่าทำงานให้เราไง
ขอโทษนะครับเมื่อกี้ไม่ได้พูดเลยนะ
<laughs> ขอบอกว่าเราอะเชฟกระทะแหลกนะ ไม่ใช่กระทะเหล็ก
เฮ้ยกระทะเหล็ก <laughs> ไม่ใช่กระทะแหลก
<laughs> กระทะแหลก
โอ้ยเดี๋ยวก็ท้องเสียหรอก
ขอบอกว่าเป็นเชฟมิชลินด้วยนะ
<laughs> ไปดูข้างในกันดีกว่านี่อ้าวพี่เคนอ่ะซื้อ perk ไว้ข้างในนะเต็มไปหมดเลย
มิชลินครึ่งดาว
ติดลบแล้วเนี่ย
<laughs>
แล้วก็นี่เลย perk ทั้งหมดที่เรา up ไว้นะ อย่างอันนี้ก็จะเป็น item สำหรับเพิ่มเวลาได้นะ เกมจะได้ไม่ over แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคุกกี้เอาไว้สำหรับทำให้ลูกค้าไม่อยากหนีเราเอาอ้อมซื้อไปอีกนะเอาไปเยอะๆใช่แล้วแล้วก็อันนี้เอาไว้สำหรับทำให้เราวิ่งเร็วนี่วิ่งเร็วขั้น3วิ่งปรูวิ่งปรูด
เราต้อง up perk เยอะ วิ่งหนีลูกค้าใช่ปะ
ใช่ <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่แล้ว แล้วก็อันนี้เลยเป็น item สำหรับที่ทำให้ลูกค้าไม่หงุดหงิดนะเขาจะได้ไม่หนีเรา
โอเคพี่เคน เราจะเริ่มจากเลเวล10กันเลยเนาะ
ใช่แล้วเลยว่าสูงสุดเลยนะไหวอ่ะอ้อม
ไหวดิก็เราเล่นมาตั้งแต่เลเวลที่1กันแล้วไง
ตายแน่เลยไอ้หวังตายแน่
พร้อมยังพร้อมยังเลเวลที่10 กันเลยเนาะ
พร้อมมานานแล้วพร้อมที่จะกินแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่พร้อมที่จะทำขายดิ
<laughs>
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังไปที่ร้านอาหารขายขนมหวานของเรากันค่ะ
โอ้โหนี่ร้านของเราเนี่ยมันเริ่มเลย
เอ้ยไม่ใช่เราเป็นลูกจ้างเขา
อ้าวเหรอ <laughs> ว่าอดเลย
<laughs> อุ้ยมีคุกกี้ด้วยอ่ะ
นี่คุกกี้
โอเค เดี๋ยวเราจะต้องใส่หมวกกันก่อนนะคะ นี่ไงหมวกเชฟค่ะ
เฮ้ยเอาเร็วเข้าเร็วเข้าลูกค้ามาแล้วเร็วเร็วเร็ว
กำลังรีบอยู่แป๊บนึงใส่หมวกแป๊บนึงดิ
เร็วเข้าเดี๋ยวเขาหนีกันหรอกนี่มารับเมนูเร็ว
อ๋อผู้จัดการมายืนเฝ้าอยู่เลยอ่ะคุณจูดี้นะคะ เขารับเมนูนี่เลยค่ะ ไข่ดาวค่ะ แล้วก็กาแฟเนาะ แล้วก็ราสเบอร์รี่ชีสเค้กค่ะ
ใช่แล้วก่อนอื่นเราต้องหยิบเครื่องปรุงกันเนาะ
วัตถุดิบไปทำอาหาร
โอเคโอเคหยิบไปให้หมดเลย
หยิบได้แบบไม่จำกัดเลยนะ มีทั้งผักผลไม้นะคะ ครบทุกอย่างเลย ที่จะทำพวกขนมหวานต่างๆนะคะ เราก็จะหยิบออกมาให้หมดเลยเนาะ
นี่เพิ่งส่งสดๆจากไร่เลยนะเนี่ย
โอ้ใช่แล้ว เพราะว่าเรามีฟาร์มปลูกเองใช่เปล่า
ของฟรีของฟรี
<laughs> โอเคค่ะ เตรียมของพร้อมแล้ว
ทำอะไรก่อนดีอะ
เราจะต้องทำไข่ดาวก่อนมันง่ายสุดแล้ว
โอ้ว้าวนี่ไง ham and egg จะได้ไม่มีแฮม
ไข่ดาวอย่างเดียว <laughs> ยังเขายังไม่อัพโอเคแล้วก็ต้องมีกาแฟด้วยเนาะ
<laughs> ใช่แล้วนี่กาแฟอยู่นี่
เดี๋ยวเราจะต้องชงกาแฟกันนะคะเป็นเครื่องชงอัตโนมัติค่ะนี่กาแฟร้านของเราเนี่ยออร์แกนิกเลยนะขอบอก
โอ้ดูดิมันมีแอนิเมชันด้วยนะว้าวน้ำเต็มแก้ว
<laughs> ต้องรีบไปเสิร์ฟก่อนเนาะเขาจะได้ยังไม่ไปนะคะ
เดี๋ยวเขาหนีก่อนนะเนี่ย
ไข่ดาวกาแฟร้อนมาแล้วค่ะโอเคแล้วก็เขาสั่งอะไรอีกนะ
เหลือขนมเค้กอ้อมขนมเค้ก
ราสเบอร์รี่ชีสเค้กใช่ปะ
ใช่แล้ว
หุยแต่ว่าแป้งยังไม่พร้อมเลยอะ
โอ้โหต้องทำขนาดแป้งเลยเหรอเนี่ย
เราต้องเอาแป้งไปตีกันพี่เคน
อือหืออะไรจะละเอียดขนาดนี้
เดี๋ยวเขาทำแป้งกันนะเดี๋ยวทำการผสมแป้งกันนะคะส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยก็ที่เราคราฟทั้งหมดนะคะแล้วก็เอามาใส่ไว้ในเครื่องตีแป้งค่ะแบบนี้เนาะ
โอ้โห
ฟืบนี่แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้
หมุนได้จริงๆด้วยอ่ะสุดยอด
<laughs> มีแอนิเมชันตีแป้งด้วยนะได้แป้งมาแล้วค่ะแป้งได้พอดีแล้วแหละ
โอ้ยอลังการงานสร้าง อบเร็วอ้อมอบเร็ว
แล้วก็ต้องไปเข้าเตาอบใช่เปล่า
ทางนี้ทางนี้
โอ้โหดูดิใส่ถาดพร้อม
ระวังขาสกัดกันเองนะอ้อมหน้าทิ่มอดกินนะ
เฮ้ยมันมีไหมบ้างปะ
<laughs> เฮ้ยไม่มี
<laughs> แบบว่าเก็บไม่ทันแล้วก็ไหมอ่ะ
มีก็โหดเกินนะ โอ้โห
<laughs> นี่ไงได้มาแล้วราสเบอร์รี่ชีสเค้กเอาไปเสิร์ฟก่อนเลย
ถ้าจะโหดขนาดนั้นก็ไม่ต้องเล่นกันแล้วดิแดงนะเนี่ย
มาแล้วค่ะคุณลูกค้าประทานโทษนะคะช้านิดนึงโอเคแล้วก็ลูกค้าคนต่อไปค่ะสั่งไอศครีมน้ำแอปเปิลแล้วก็ honey pancake
ไปเร็วไปเร็วอ้อมไปเร็ว
ก่อนอื่นนะจะต้องทำน้ำแอปเปิลคั้นก่อนใช่ปะ
ใช่แล้วทำไงอ่ะ
อ๋อเป็นแอปเปิลเขียวใส่เข้าไปทั้งลูกแบบนี้เลยแล้วก็
เฮ้ยแล้วเปลือกอ่ะ
เข้าเครื่องสกัดไง
<laughs> ไม่ปอกเลยอ่ะ
เอ้ยมันสกัดคั้นมาแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ไอศครีมรสสตรอเบอรี่เราจะเทใหม่เนาะโอ
โอ้โห้ยืดเลย
น่ากินจุง
อุ้ยสุดยอด
เหมือน candy เลยอะ
เนาะน่ากินน่าอุ้ยเห็นแล้วหิว
<laughs> ขอชิมกันได้ป่ะเอาไปเสิร์ฟก่อนเนาะได้แล้วค่ะคุณลูกค้าไอศครีมนะคะแล้วก็น้ำแอปเปิลค่ะ
ด่วนเลยอ้อมลูกค้าอีกคนมานั่งตกใจเนี่ย
เดี๋ยวมันต้องทำแพนเค้กมันต้องทอดแป้งแพนเค้กก่อน
ต้องทอดเองด้วยเหรอเนี่ย
<laughs> ต้องทอดเองดิไม่งั้นมันก็ไม่ร้อนดิ
อุ้ย อะไรจะสมจริงขนาดนั้นน่ะ
ปัญหาคือมันใช้หลายแผ่นเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วทำไมเขาไม่มีเตาให้เราหลายๆอันเนี่ย
<laughs> เขาบอกว่ามีเตาจำกัดร้านเนี้ย
<laughs>
<laughs> โอเคเราทอดได้ละ3แผ่นเนาะแล้วก็นี่เลยเอาเข้าไปคราฟแบบนี้ใส่น้ำผึ้งนิดหน่อย
ว้าวมาเร็วมาเร็ว
ได้แล้ว
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ฮันนี่แพนเค้กได้แล้วค่ะคุณลูกค้ากินให้อร่อยนะคะ
กลับมารับไปดูเร็วอ้อมเร็วเข้า
อ๋อมาไวไปไวเนี่ยโอเคแล้วก็จะรับเมนูคนต่อไปนะคะ
อุ้ยกินไอติมตั้งสอง้อันแน่ว้าวดีจุง
โอ คนเดียวกินไอติมตั้ง2ถ้วยน่ะ
โอ้ยไม่เจ็บคอเนี่ย
แล้วก็มีน้ำแอปเปิลจุ้ยด้วยนะ
ใช่แล้วใช่แล้วแอปเปิลเร็วแอปเปิล
เฮ้ยไอติมรสบลูเบอร์รี่น่ากินชะมัดเลยอ่ะโอเคแล้วก็ทำน้ำแอปเปิลจุ้ยเขากินด้วยเนาะ
ไม่มีผ่าน QC พี่เคนเหรอเนี่ย
<laughs> อย่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันจะไม่ทันเอา <laughs> โอเคเสิร์ฟก่อนโอ้เสิร์ฟอย่างว่องกินอย่างว่อง
<laughs> โอ้ยคนนี้ยังเขียวอยู่เลยอ่ะ
แล้วก็ลูกค้าคนต่อไป ฮะแล้วก็เริ่มเหนื่อยแล้วทำไมมันปวดอย่างนี้
ทันไหมเนี่ยอ้อมเร็วเข้า
วุ่นวายไข่กระจาดมากเลยอ่ะ
เฮ้ยคนนี้กินเหมือนเดิม
เอ้ยแต่ว่าน้ำเปลี่ยนไปพี่เคนเขากินน้ำเชอร์รี่คั้น
เอาเหรอ โอ้มาเร็วมาเร็วใช้เลยทำไงเนี่ย
เราก็ใส่ลูกเชอร์รี่สดๆลงไปเลยแล้วก็รอให้เครื่องมันคั้นแป๊บนึง
อือหือ ใส่อย่างแน่นน่ะ
ใช่แล้วแล้วเราเจ้มจนเจ้มจน
แก้วละกี่ล้านเนี่ยอ้อมเจ๊งอ่ะ <laughs> มาเสิร์ฟเร็วมาเสิร์ฟเร็ว
<laughs> เอ้ยของเราวัตถุดิบแบบว่าเขาบอกว่าเข้มข้นนะโอเค
มาอีกคนแล้ว
ลูกค้าไปละ
ฮะ
ลูกค้าคนใหม่มาละ
นี่เขาไม่พักกันบ้างเหรอเนี่ย
เขาว่าไม่พักเราอะอยากจะพัก รอกันนะลูกค้าคิดเมนูนั้นหน่อยโอ้โหคนนี้กินเค้ก2ชิ้นเลยเหรอ
โอ้ยสองเค้กเลยอะ
เฮ้ยต้องรีบทำแล้วเรามีแป้งเค้กกันนะคะโอเคทางจะไม่พอเอาไปปั่นกันไปตีกัน
ปั่นก่อนปั่นก่อน ตีให้ฟูนะ
ตีเข้าเนื้อกันก่อนเนาะ
โอเคออกมาแล้ว
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงได้แล้วได้แล้วเก็บก่อนเก็บก่อน
อบเลยอบเลยทางนี้ทางนี้
แล้วก็เดี๋ยวต้องเอาเข้าไปอบใช่เปล่า
ใช่แล้วใช่แล้ว
พี่เคนฝากทำน้ำผลไม้ให้ด้วยนะ
โยนอยู่ในตัวแล้วไง
โอเคแป๊บนึงแป๊บนึงเค้กสุกละแป้งสุกแล้วพี่เคนได้แล้วได้แป้งมาแล้ว
โอเคครับเร็วครับเร็ว
ก็ ต้องราดหน้าดิเนาะ นี่ไงได้มาแล้ว1อันบลูเบอรี่ชีสเค้กแล้วก็เดี๋ยวนะขอไปเสิร์ฟก่อนเนาะเดี๋ยวลูกค้าไปหุย texture มันสวยดีเนาะ
กาแฟอยู่ในตัวนะอ้อมทันไหมเนี่ย
เอ้ยทันทันรอแป๊บนึง
โอ้ยเหงื่อแตกแล้ว
ยังจะต้องทำเค้กอีกชิ้นส่วนหนึ่งนี่ไงช็อกโกแลตบราวนี่โอ้โห
ว้าว
น่ากินชะมัดเลยอ่ะดูดิโอ้ยแล้วก็กาแฟ
โอ้ยสุดยอด
โอเคแล้วก็ลูกค้าคนต่อไปค่ะโอเคลูกค้ากินน้ำส้มแล้วก็ไข่ดาวแล้วก็เทรามิสุ
อุ้ยของโปรดพี่เคนเลยเทเลมิสุเดี๋ยวพี่เคนทำน้ำส้มให้เนาะ
ยังขาดของนะขาดกาแฟเดี๋ยวเขาต้องทำกาแฟก่อนโอเคได้ละได้เทรามิสุมาละนี่น่ากินชะมัดเลยอ่ะไข่ดาวได้ยัง
นี่ไข่ดาวด้วย
ไข่ดาวได้แล้วใช่ปะ
ใช่แล้วน้ำส้มกำลังจะได้แล้ว
อุ้ยแล้วก็น้ำได้ยัง
นี่น้ำอยู่นี่เดี๋ยวใจเย็นอุ้ยมือพันกันเป็นระวิงนะเนี่ยโอเคอ่ะเสร็จแล้วเอาไปเลย
เดี๋ยวหมดเวลาก่อนเร็วๆเข้า
ฮึบอ่ะ
เดี๋ยวมันจะหมดเวลาก่อนไปแล้วไปแล้ว
นี่เชื้อโรคมองไม่เห็นนะ
ไปแล้วจ้าไปเสิร์ฟก่อนเลยนี่นี่ฟาบฟืบนี่
<laughs> โอ้ยอ้อมเขาอุตส่าห์ทำ texture มาอย่างดียังไม่ทันดูเลยอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวนี้ลูกค้าก็กินไวเหมือนกันนะดูไปเนี่ยมันก็คล้ายกับเกม Roblox เลยเนาะแบบพวก Roblox Simulator นะ
นี่เขาสั่งกลับบ้านหรือไงเนี่ยไม่เห็นเขานั่งกินเลยอ่ะ
เอ้ยเขากินไว
ไม่ได้เคี้ยวเลยเขาบอก
<laughs> เขาทำเวลา
เดี๋ยวรอไข่ดาวแป๊บแล้วก็น้ำด้วย
อุ้ยทำไม่ทันแล้วพี่เคนลูกค้าเข้าเยอะเหมือนกันน่ะ
ทันอยู่ทันอยู่ ไม่มีลูกน้องมั่งเลยเนาะน่าจะรับสมัครลูกน้องได้เนาะ
นี่ไง พี่เคนน่ะเป็นลูกน้องอ่ะ
อันนี้หุ้นส่วน
เขาบอกเลยทำคนเดียวไม่มีทางทันแน่ๆเลยอ่ะ
น่าดิเล่นคนเดียวไม่มีทางทันเลยเนี่ย
ต้องมาทำให้หลายคนแล้วถึงจะทันนะหายได้แล้วใช่ปะ
ใช่แล้ว นี่ต้องรับสมัครคนมาเล่นเป็น10คนแล้ว
อันนั้นมันก็จะป่วนกันไปปะ
<laughs>
เดี๋ยวนะมันจะแย่งกันทำไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรปะ
เสิร์ฟเลยอ้อมเสิร์ฟเลย
โอเคเดี๋ยวไปเสิร์ฟก่อนเนาะนี่มาแล้วจ้าคุณลูกค้าทานให้อร่อยนะไปแล้วลูกค้าไปแล้วลูกค้าคนใหม่มาอีกแล้ว
ไม่คนแล้ว เอ้ยเดี๋ยวก่อนปิดร้าน
อย่าเพิ่งปิดยังไม่หมดเวลาใจเย็นๆโอเค
เฮ้ยเวลาใกล้จะหมดแล้วอ้อมอย่าลืมใช้ item นะ
ลูกค้าอย่าคิดนานนะคะ
เล็งเวลาไปด้วย
โอ้โหคนนี้กินแพนเค้กตั้ง2อันน่ะ
ของทำยากด้วยอ่ะอ้อมยากนะเนี่ยแพนเค้กอ่ะ
แป้งก็จะหมดแล้วอ่ะใช่ต้องเอาแพนเค้กไปทอดก่อนอ่ะ
เดี๋ยวพี่เคนทำน้ำให้รอแป๊บ
รอแป๊บนึงนะแพนเค้กมันต้องใจเย็นๆ
โอ้โหนี่ใส่เชอร์รี่ให้หมดเลยนี่ปุ๊บปับปุ๊บปับ
ถ้าทำไม่ดีมันอาจจะไหม้ก็ได้นะ
อุ้ยเหลืออันนึงอ่ะกินเองได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งเลย
<laughs>
เอาไว้ขายพี่เคนผู้จัดการยืนเฝ้าอยู่ไม่เห็นเนาะ
เดี๋ยวดูเมนูไว้ให้อ้อมแพนเค้ก2อันนะ
แพนเค้ก2อันเนาะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังทอดแป้งแพนเค้กอยู่
ด่วนๆเลยเดี๋ยวลูกค้าไป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันจะผิดเมนูพี่เคนดูเมนูดีๆนะ บางทีเมนูไม่ตรงปกนะ
น่าดิบางทีนะรูปมันเป็นรูปนึงแต่ชื่อมันอีกชื่อนึงนะเนี่ย
ได้ละ ได้เบอร์รี่แพนเค้กมาละ
โอเคเสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลย
อันนี้แพนเค้กแล้วก็นี่เลยน้ำผลไม้คั้นค่ะ
เย้เรียบร้อย
โอ้ยน่ากินชะมัดเลยอ่ะ ดูดิ
อ้าวลูกค้าคนนี้ไม่ทันอ่ะหนีไปแล้วอ่ะ <laughs> ให้เขารอนานไปอ่ะเนี่ย
<laughs> ลูกค้ารอไม่ไหวไปแล้วคนนึง
โอ้มัวแต่ย่างแพนเค้กอ่ะ
แต่ว่าเหยื่อรายใหม่ของเรามาแล้ว
ท้องเสียแน่ขอบอก
เอ๊ะอะไรนะ อะไรเสียเสียนะ อ๋อไม่มีอะไรหรอกค่ะ
<laughs> เสียเงินครับเสียเงินครับ
<laughs> เสียเงินค่ะเสียเงิน
<laughs> เสียเงินค่าโรงพยาบาล
<laughs> โอ้คนนี้
ขนมเค้กอ้อม
ขนมเค้กอีกแล้ว
แล้วก็แอปเปิลจุย
พี่เคนทำน้ำแอปเปิ้ลให้เขาได้ปะ
โอเครอแป๊บ
เขาทำเค้กเสร็จไปหนึ่งชิ้นละเหลืออีกชิ้นหนึ่ง
ง่ายๆนี่เราถนัดมาก
<laughs> เฮ้ย มันไม่ง่ายพี่เคนต้องตีแป้งอีกแล้วอะแป้งไม่พออะ
ไม่ถึงนะแอปเปิลของพี่เคนเนี่ยง่ายมาก
เขาว่าต้องตีแป้งรอไว้เลยอะ
<laughs> น่าดิ
เพราะส่วนใหญ่สั่งแต่เค้กกันอะ
ก็มันทำไม่ทันนะดิ
<laughs> เนี่ยดูดิมันต้องมาอบเค้กอีกนะ ได้แล้วได้แล้วรอแป๊บนึง
นี่น้ำก็จะได้รอแป๊บ
เขาบอกว่าเวียนหัว โอเค ได้มาแล้วบลูเบอรี่ชีสเค้ก
โอเคเรียบร้อยนี่น้ำอยู่นี่นะ
โอเค แล้วก็เดี๋ยวกันนะ เมื่อกี้เขาสั่งอะไรนะพี่เคน
ฮะเขาสั่งอะไรอ่ะเดี๋ยวดูแป๊บอ้อมได้อะไรมาแล้วเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย รูปไม่ตรงปกหรือเปล่า
เฮ้ยอ้อมเดี๋ยวก่อนเมนูมันผิดมันต้องไปฮันนี่แพนเค้ก
โอเคไม่เป็นไร เราทอดแป้งแพนเค้กไปก่อน เฮ้ย เห็นไหมเขาบอกว่ารูปไม่ตรงปก
โอ้ยงานงอกเลยเนี่ยโอ้ย
<laughs> เอาล่ะ ทอดแป้งแพนเค้กไปทอดไปทอดไปอย่าบ่น
โอ้ยเกือบไปเนี่ยอ้อมถ้าไปเสิร์ฟผิดมีหวังนะโดนด่าเละอดทิปแน่ๆเลย
เฮ้ยเขาจะมีเงินไปทำสวยแล้ว
โอ้ว้าว
<laughs>
ได้ตังค่าขนมค่าจ้างเนี่ยนะ
ล้อเล่นล้อเล่น <laughs> เอ้ย น้ำได้ยังพี่เคน
ได้แล้วได้แล้วโอเค
เฮ้ยได้แล้วนี่นะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปเสิร์ฟกันไปเสิร์ฟกันยังอยู่ปะ
ตื่นเต้าจุง
ดีนะเนี่ย ไม่เสิร์ฟคุกกี้ไปก่อนนะ
ใครรับออเดอร์มาเนี่ยอ้อมบอกแล้วจดดีๆ
<laughs>
มาแล้วมาอีกคนแล้ว
มาแล้วลูกค้าหัวสีน้ำเงิน
ท้องเสียไม่ว่านะเสิร์ฟผิดด้วย
<laughs> มาแล้วจ้า อย่าคิดนานนะ เอ้า หมดเวลาซะแล้วโห
หมดเวลา โอ้ยดูดิชนะไหมเย้เราชนะ
วันนี้ได้เงินมาตั้ง200กว่าบาทแน่
นี่เราต้องการแค่80แต้มแต่เราได้ตั้ง97นะสุดยอด
<laughs> พี่เคนเราไปทำร้านสลัดผักกันบ้างปะ
เนาะเมื่อกี้ไม่เห็นมีสลัดเลยอะนี่เลยเดี๋ยวพี่เคนจะโชว์ร้านเลเวล1นะเลเวล1เนี่ยแต่มันมากขอบอกเพราะว่ามีสลัดผักกับสลัดผลไม้
เป็นร้านคลีนเพื่อสุขภาพกันนะ
นี่ร้านเหรอเนี่ยมันเล็กกระจึงเดียวเงี้ย
เอาก็มาเลเวล1นะ <laughs> อุ๊ย ผู้จัดการคนเดิมมาอีกแล้ว
อุ้ยดุจุง
<laughs> อุ๊ย สาวสวย
โอ้ดูชุดเขาสิแซ่บเวอร์เลยอ่ะสงสัยต้องดูแลสุขภาพหน่อยแล้ว
เขาบอกว่าเซ็กซี่มากเลยนะ
เดี๋ยวพุงออกนะ
โอเค ลูกค้าสั่ง fruit salad นะ กาแฟร้อน
โอเค สลัดผลไม้ทำไงเนี่ย
ก่อนอื่นก็ต้องเอาพวกผักผลไม้ทั้งหมดเนี่ยมาหั่นกันนะหยิบจานกันก่อน
จานก็หยิบเองนะเนี่ย
<laughs> จะต้องหยิบเองหมดแหละ แล้วก็พวกผลไม้แล้วก็ผักทั้งหมดเนาะ เดี๋ยวเราจะหยิบไว้ในตัวให้หมดก่อนนะ โอ้โห ยังกำมาเลยแต่อะไรงั้นน่ะ มันคือบลูเบอร์รี่ใช่เปล่าอ่ะ โอเค ก็จะหยิบผักผลไม้มาให้หมดเลยเนาะ แล้วก็ต้องเอาผักผลไม้ค่ะ เอามาหั่นบนเขียงแบบนี้ค่ะ นี่หั่นกีวีก่อนเนาะ
โอ้ว้าวขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
<laughs> เฮ้ย มันทำแอนิเมชันดีเนาะ
หั่นเป็นลูกเต๋าเลยเนี่ย
แล้วก็หั่นส้มค่ะ
ว้าวส้มก็ต้องหั่น
<laughs> แล้วก็นี่เลยหั่นกีวีเมื่อกี้หั่นแอปเปิลเนาะ
โอ้ยอันนี้สวย
แล้วก็นี่ลูกแพรค่ะ
โอ้อันนี้เหมือนมาก
เหมือนขนมปังเลยอะ
โอ้ยสุดยอด
แล้วก็นี่กล้วยหอม
โอ้อันนี้ก็เจ๋ง
อันนี้ก็เหมือนนะเหมือนเต้าหู้เลยอะ
<laughs> เออน่าดิยิ่งพูดยิ่งเหมือนนะเนี่ย
โอเคค่ะ เราได้ผลไม้สไลด์มาทั้งหมดนะคะก็จะเป็นผลไม้รวมเนาะ
เรียกว่าหนึ่งแล้วชิวๆนะไม่เห็นต้องรีบเลย
แล้วก็เอาเข้าไปคลับกับจานแบบนี้ค่ะเราจะได้เป็น fruit salad ออกมา
โอ้ว้าวไหนดูดิหน้าตาเป็นไงอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวต้องวางก่อนนะแล้วก็กาแฟ ลูกค้าสั่งกาแฟร้อนนี่ไงคุณผู้หญิงกันแล้วค่ะแล้วก็วางไว้แบบนี้หุยน่ากินน่ะแล้วก็คุณผู้ชาย
อุ้ยน่ากินจุง
สั่ง fruit salad แล้วก็กาแฟ สั่งเหมือนกันอีกแล้ว
สงสัยเมนูยอดฮิตของเมืองนี้นะเนี่ย
ใช่แล้วมันมีอยู่แค่2เมนูนี่แหละ
<laughs> ไม่สลัดผักก็สลัดผลไม้นะ
อันนี้เป็นแอปเปิลนะเมื่อกี้แล้วก็เป็นส้มนะอันนี้แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นกีวีเอามาหั่นแบบนี้แล้วก็ลูกแพรเหมือนเดิมค่ะ
โอ้ย เห็นแล้วอยากกินเลยอ่ะ
เฮ้ยเขาก็อยากกินเหมือนกันแล้วก็ banana กล้วยหอมเอามาหั่นแบบนี้นี่เลยแล้วก็ไม่ครับกับจานค่ะราดน้ำสลัดนิดหน่อย
มาเสิร์ฟเลยอ้าวมาเสิร์ฟแล้วลูกค้ารอแล้ว
ออกมาเป็นสลัดผัก <laughs> โอเคแล้วก็รอลูกค้ารายต่อไป
เรียบร้อยครับ อุ้ยคนนี้อยากกินอะไรนะ
รอแป๊บหนึ่ง
กดดันกดดันกดดัน <laughs> จ้องไว้จ้องไว้
<laughs> ลูกค้ากินเกสสลัดกับกาแฟร้อ้น
โอ สลัดผักมาแล้วอ้อมอย่าทำผิดนะ
โอเคหน้ามันตรงปกอยู่นะสลัดผักใช่ป้ะก็เอาแตงกวาเข้าไปหั่นแบบนี้
โอ้โห
โอ้แตงกวาสด
อะไรจะหั่นละเอียดขนาดระวังนิ้วนะอ้อม
นี่เลย แล้วก็ มะเขือเทศจะไปหั่นเป็นชิ้นๆเล็กๆแบบนี้
ไม่ต้องใส่นิ้วลงไปด้วยนะ
แล้วก็ใส่ชีสด้วยนะแล้วความอร่อยใช่แล้วได้ละได้ผักสไลด์มาแล้วค่ะ
ใส่ชีสด้วยเหรอ ว้าวน่ากินจุง
อุ้ย ใส่มะกอกดองเหรอเนี่ยอุ้ยน่ากินน่ะ <laughs> โอเค
เสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลย
เดี๋ยวเสิร์ฟให้ลูกค้าก่อนเนาะเฮ้ย texture สวยอะ โอเคค่ะเรากลับมาที่ร้านขนมหวานกันอีกรอบนึงเนาะ
ใช่แล้วเราอยากทำเมนูพิเศษนะ
มีช็อกโกแลตเค้กกับกีวีด้วยนะพี่เคนเคยกินเป้า
เดี๋ยวดูดิคนนี้เขาจะสั่งอะไรเนี่ย
มันสั่งแปลกอยู่นะเป็นเค้กช็อกโกแลตแล้วก็ราดด้วยกีวีเหรอเฮ้ยยังไม่เคยกินนะ
อ๋อ ใช่แล้วเมนูใหม่เมนูใหม่
<laughs> โอเคต้องตีแป้งก่อนเนาะ เกือบละเกือบละเกือบเสร็จแล้วอีกนิดนึง
เหมือนเดิมเลยนะ แต่ว่าท็อปปิ้งของเราจะราดกีวีลงไป
ถูกต้องแล้วครับโอเคแป้งได้ที่ละแล้วก็เอาแป้งเข้าไปอบค่ะ
เหมือนเดิมเลยนะเหมือนเค้กอันอื่นเลย
โอเครอแป๊บนึงนะรอให้แป้งมันสุกแป๊บนึง
ไม่แล้ว
ยังอย่าไม่ไหม้เอาออกทันนี่ไงแล้วก็ใส่กีวีลงไปค่ะแล้วก็มีช็อกโกแลตบราวนี่ด้วย
ใช่แล้วไปเสิร์ฟเลยกาแฟรออยู่แล้ว
ว้ายเดี๋ยวเดินไม่ถูกแล้ว คนนี้เปล่า
คนนี้
คนนี้เหรอคนนี้เหรอโอเคโอเคหู
<laughs> เสิร์ฟผิดเนี่ยชีวิตเปลี่ยนเลยนะ
สวยอ่ะน่ากินขอชิมมั่งดิ
ว้าวดูสิ มีเชอร์รี่อยู่ข้างบนด้วย
<laughs> อยากชิมมั่งอ่ะวิลูกค้าผลม่วงเหมือนเราเลย
ดูดิคนนี้เขาจะสั่งอะไรกันนะ
อันนั้นมองได้เหรอคะเมนูมาตะแคงอ่ะ
<laughs>
อุ้ยลูกค้าสั่งมาแล้ว อุ้ยช็อกโกแลต banana bar
นี่ไงของโปรดพี่เคน
โอ้ทำยากกันนะเนี่ย รอแป๊บนึงนะ ใช้เวลานิดนึง เราจะต้องอบแป้งเค้กก่อนนะคะ
แล้วก็น้ำผลไม้ด้วยเนาะ
ทำอะไรพี่เคนไม่ต้องรอเขาก็ได้
รอแป๊บรอแป๊บ
เดี๋ยวเขาจะรีบทำเค้กก่อนได้ละ เอ้ยเหมือนเอแคลร์เลยเนาะ ถ้าเป็นเอแคลร์ยาวๆแล้วก็น่าจะอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ได้เค้กช็อกโกแลต banana bar มาละ เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลูกค้าสั่งช็อกโกแลตเค้กเพิ่มอ่ะแป๊บนึงนะ เราอบเค้กเผื่อไว้ก่อนดีกว่าเนาะ
อบเร็วอบเร็ว อุ้ยถ้ามีคนอบให้เราคงดีเนาะ
เผื่อขัดเผื่อเหลือนะ โอเค ครับก่อนครับก่อนได้ละช็อกโกแลตบราวนี่มาแล้ว
มาไปเสิร์ฟกันเลย
ไปเสิร์ฟก่อนเดี๋ยวลูกค้ากลับก่อน <laughs> โอ้น่ากินจุง
โอ้ยนี่ก็น่ากินนะดูดิ
อ๋อเห็นแล้วน้ำลายจีไหล
โอ้ว้าว
<laughs>
ช็อกโกแลต banana bar
แต่ว่าลูกค้าบอกว่าน้ำลายหก <laughs> อุ๊ย คนนี้สั่งของ rare พี่เคน
โอ้นี่ไงเมนูเลเวล10ความยากระดับ10เลยนะ
light strawberry cake เป็นแบบสตรอเบอรี่ light cake นะ
ไหนดูดิทำไงอ่ะ
แต่ก็นะมันจะต้องตีแป้งเหมือนเดิมนี่แหละ แต่ว่าเราเน้นสตรอเบอรี่ไง แล้วก็จะเป็นพวกแบบว่าเติมน้ำตาลน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะ แบบว่าไม่ค่อยหวานมากอะใช่ปะโอเค แล้วก็เอาแป้งเข้าไปอบก่อนนะ โอเคแป๊บนึงแป๊บนึง อันสุดท้ายแล้วแหละเฮ้ย จะใช้เงินเท่าไหร่ในวันนี้พี่เคน
ไม่รู้เหมือนกันน่ะเขาจะจ่ายเงินเดือนเราไหมเนี่ย
<laughs> หรือว่าเขาจะไล่เราออกวะ
<laughs> ไม่นะ
ได้มาแล้ว light strawberry cake
นี่แหละเมนูนี้ที่รอคอย <laughs>
<laughs> โอเค น้ำผลไม้ก็พร้อม ไอติมก็พร้อม
เสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลย
โอเคค่ะคุณผู้ชาย ไอศครีมมาแล้วค่ะ แล้วก็น้ำผลไม้ แล้วก็ light cake สตรอเบอรี่ที่สั่งไว้นะคะ
โอ้ว้าวนี่ไงดูสิสตรอเบอรี่อย่างเยอะ
เฮ้ยน่ากินนะเหมือนเยลลี่เลยอ่ะ
น้ำลายจะหกแล้วขอกินหน่อยนะคร
เฮ้ยขัอชิมมั่งได้เปล่าอ่ะ
บ กินด้วยกินด้วยกินด้วย
เฮ้ยนี่มันของฉัน
<laughs> อดกินเลยอ่ะ
<laughs> เอ้าลูกค้าหายตัวไปแล้วอ่ะ
ตังค์ยังไม่จ่ายเลย
<laughs> ก็โอเคค่ะ เราก็มาทำงานที่ร้านขนมหวานสุดป่วนของเราไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าเกิดใครชอบทำขนมใน Minecraft แบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเนี่ยเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วเนาะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย